ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนนะครับกำลังฮิตเลยนะฮะช่วงนี้ ก็ เคยเป็นหรือเปล่าครับถ้าเกิดเราลองเทียบกับฝั่งนักลงทุนนะเราเฝ้ามองดูหุ้นตัวหนึ่งครับสวยมากครับทั้งงบแล้วก็ทั้งการเติบโตแล้วก็ราคานี่แบบ ลงมาต่ำเรื่อยๆ PE แบบถูกเข้ามาเรื่อยๆนะฮะเผยแป๊บเดียวครับผมดีดทีเดียวฮะชูดขึ้นชูดแล้วชูดอีกตามไม่ทันครับได้แต่มองตาปิบๆเป็นการ มองหุ้นแบบ friend zone สวัสดีครับผมพืชนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero ครับผม ก็วันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันในเรื่องของหัวข้อหุ้น friend zone นะครับระวังสิ้นสุดทางเพื่อนนะฮะของเราก็ต้องระวังตกรถใช่ไหม คืออย่างนี้มัน อาจจะเกิดขึ้นกับในหลายๆคนนะฮะที่แบบว่าเจอหุ้นดีครับแล้วก็ราคาเนี่ยลงมาเรื่อยๆราคาเขาแบบขยับลงมาขยับลงมา คือเราอาจจะเคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่าเข้าไปซื้อหุ้นในช่วงที่ราคาเขาลงอะฮะพอซื้อปุ๊บเราคิดว่ามันซื้อได้ถูกแล้วอะมันก็ยังร่วงลงมาได้อีกอะแล้วมันก็ยังร่วงได้ต่อเนื่องปรากฏว่าอ้าว จากที่เราไม่ดอยเนี่ยก็ดอยเลยนะครับ เราก็เลยแบบมี คติพวกนี้ฝังใจกลับกลายเป็นว่าเราไม่กล้าที่จะซื้อหุ้นที่แบบ ของดีแต่ราคาค่อยๆลงมาเพราะว่าเรากลัวจะไปดอยอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่เฝ้าดูเข้าไปเรื่อยๆครับสุดท้ายมาถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็วิ่งชุดทีเดียวฮะเผลอแป๊บเดียวแค่นั้นแหละมันก็ไปแล้วราคาก็ไปก็เข้าไม่ทันก็ได้แต่เฝ้ามองดูเนี่ยนะครับ ควรจะทำยังไงดีฮะ ไอ้ปัญหานี้มันแก้ได้ไม่ยากเลยนะครับคืออันดับแรกเนี่ยจะต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนสมมติว่าเราเป็นนักลงทุนแบบพื้นฐาน เราเป็นนักลงทุนแบบพื้นฐานเลยนะการที่จะเข้าไปซื้อในช่วงที่ขาลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ามากครับแต่ว่าให้วางแผนดีๆนะครับการซื้อหุ้นในขาลงเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบนะ คือ เราไม่ได้ซื้อลงทุกช่องนะฮะอย่างส่วนตัวนะฮะผมจะทำการ DCA หุ้นอยู่แล้วนะครับก็ DCA ทุกเดือนนะสมมุติว่าเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งตัวละ 30,000 สมมตินะ 30,000 ต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือนทุกๆเดือนต่อกันหลังจากนั้นก็ราคาเขาเริ่มลงมาเรื่อยๆแต่ด้วยตัวธุรกิจของเขาเนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะครับราคาลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จากที่ผมเคย DCA 30,000 ก็อาจจะไม่ 30,000 แล้วอาจจะกลายเป็น 50,000 60,000 อย่างเงี้ยครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเฉลี่ยฮะให้ราคาหุ้นภาพรวมของเราเนี่ยมันถูกลงเพื่อให้ต้นทุนของเราเนี่ยมันต่ำลงนั่นเองนะครับและยิ่งราคาลงไปเรื่อยๆนะฮะเราไม่ได้ซื้อหุ้นทุกวันนะฮะเราไม่ได้ซื้อหุ้นทุกช่องแต่เราทำการซื้อหุ้นทุกเดือนเดือนละแค่ครั้งเดียวเนี่ยครับ โดยแทบจะไม่ต้องอาศัยการจับจังหวะใดๆเลยครับ ก็ใช้วันเดิมฮะอาจจะเป็นวันที่5ของเดือน15 25ของเดือนแล้วแต่การทำ DCA ของแต่ละคนนะก็เป็นการอัด อัดเงินเข้าไปจำนวนมากขึ้นครับ อาจจะอัดไป 2 เท่า 3 เท่า ในขณะที่ราคาหุ้นถูกลงนะแต่ต้องย้ำนิดนึงนะว่าตัวพื้นฐานของหุ้นตัวนั้น มันต้องยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่แบบว่าหุ้นก็เน่าลงนะฮะราคาก็เน่าลง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะเพิ่มเงินไปเพื่อนะมีจะต้องคัดออก คัดหนีแล้วก็ไปซื้อตัวอื่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการหนีจากหุ้น friend zone ในแบบ Fundamental นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเทคนิคนะครับเทคนิคเนี่ยมันใช้ได้หลายรูปแบบเลย แต่ผมขอ บอกณที่นี้เลยนะฮะ คือทางเทคนิคเนี่ยมันจะมีหลายทฤษฎีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีดาวนะฮะ หรือว่าเป็นพวก การใช้ indicator ต่างๆ บางคนนะฮะรู้เยอะรู้มากครับ เอาแม่งทุกตัวฮะ ไม่ว่าจะเป็น EMA RSI MACD ทั้งแบบ lower low higher เอามารวมกันหมดเลย สุดท้ายก็หาจุดเข้าจุดออกไม่เจอเพราะมัน แต่ละตัวมันจะ คนละจุดไง เพราะฉะนั้นแล้วให้เลือกมาสักอย่างหนึ่งฮะ แล้วก็ตัดสินใจเข้าซื้อตามตัวนั้น สมมติว่าคุณใช้ EMA นะ เส้น 5 กับ 15 สมมตินะ ใช้แค่นี้ EMA 55 55 ตัดลงขายใช่ไหมตัดขึ้นซื้อ ก็มีอยู่เท่านี้ครับ ถ้าคุณไปใช้ทั้ง EMA ไปใช้ทั้ง RSI MACD คือแม่งมั่วมาหมดอะนะครับ สุดท้ายแล้ว มันก็หาจังหวะในการเข้าซื้อไม่เจอฮะเพราะว่ามันอยู่กันคนละจุด ถามว่าจุดไหนถูกจุดไหนผิด อันนี้ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละ indicator เขาจะมีการประมวลผลที่แตกต่างกันนะครับ ให้ใช้ตามที่คุณถนัด จะดีกว่าเลือกมาสักหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างก็พอที่คุณถนัดที่สุด อย่างที่สอนในตัวเจาะตื้นหุ้น ผมใช้แค่ทฤษฎีดาวอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้เทคนิค ใด ๆ เลย เพราะว่าผมต้องการ ให้หน้ากราฟเนี่ยมันเคลียร์มากที่สุดก็เลยใช้แค่ตัวแท่งเทียน แล้วก็ดู High ดู Low อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นนักลงทุนสายไหนนะ Fundamental หรือว่า Technical เนี่ยลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ คุณก็จะสามารถออกจากหุ้น Friend Zone นะไม่ตกรถอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ดอยอย่างน่าเจ็บใจ โอเคไหม สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ จากทางช่องของเราครับ แล้วก็ใครนะฮะที่ต้องการเรียนคอร์ส online นะครับ เรามีติวหุ้น online ครับ มีทั้ง 2 ฝั่งเลยนะ ฝั่ง Fundamental แล้วก็ฝั่ง Technical นะครับ รายละเอียดนะครับอยู่ใต้ description ครับ จะมี line แอดนะฮะ คลิกเข้ามาครับ รายละเอียดจะอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็สงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ บางคนอาจจะมีคำถามว่ายิ่งถัวขาลงเนี่ยมันก็ยิ่งจะตายเอาใช่ไหมแต่คือ ใช่ฮะถ้าเกิดคุณซื้อถัวแบบไม่มีหลักการเลยแต่ถ้าเกิดคุณซื้อถัวแบบการ DCA เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเป็นการซื้อแค่เดือนละ1ครั้งเท่านั้นเองนะครับพอถัวไปถัวมาเนี่ยต้นทุนของคุณเนี่ยมันจะได้ต่ำพอสมควรนะครับในขณะที่หุ้นกลับตัวเนี่ย จุดเนี้ยมันจะเป็นจุดพีคของคุณเพราะว่าคุณจะได้พอร์ตที่มันแบบ เขียวขจีอะ แล้วคุณจะชอบมากคุณจะชอบการซื้อหุ้นขาลงมากเพราะว่าคุณจะได้หุ้นดีราคาถูกแล้วก็ ต้นทุน โดยภาพรวมมันจะต่ำนะครับ